ครับตอนนี้แมวเจ้านำโชค
น่าสงสารนะจ๊ะ
เป็นแมวของ
มนุษย์เราเอาแน่ไม่ได้เลย
อาจารย์สมชายและกุ๊กโปย
บางคนเกิดมายังไม่ทันร้อง
กำลังฟังคลิปธรรมะอย่างสุดซึ้งนะครับนี่นอนในกระเป๋า
พอออกจากท้องก็ตายเสียแล้ว บางกำเนิดเกิดมาพอลืมตาดูโลกก็หยุดหายใจไปเสียเฉยๆเราสองคนโชคดีนะพี่นะ
ครับโดยเฉพาะเจ้านำโชคงวดที่แล้วให้เจ็ดห้าตรงๆเลยนะครับ งวดหน้าจะให้ตัวไหน
ลูกๆเราเกิดมาร้องไห้หายใจกันทุกคน
เอฟ ซีก็รอฟังนะครับ
ก็เลยไม่มีใครตาย แสดงว่าเราสองคนทำบุญมาดี
ถือว่าเป็นแมวสามสีแมวนำโชคนะครับของอาจารย์สมชาย
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วน้องล่ะ เล่าให้พี่ฟังบ้างสิว่า พี่น้องสิบเอ็ดคนนี้
งวดที่แล้วนะครับกุ๊กโปยถูกไป
ชื่ออะไรกันบ้าง
เยอะนะครับเจ็ดห้า
พี่จำได้แค่สี่คนแรก
หางวด ห้างวดมานี้
ส่วนอีกเจ็ดคนที่เหลือ
กุ๊กโปยถูกไปสี่งวดนะครับงวดหน้าจะตัวไหนก็รอติดตามนะครับ
พี่ชักจะสับสนว่าคนไหนเป็นพี่ คนไหนเป็นน้อง
ช่วยกด
เพราะตัวเท่าๆกันจนดูไม่ออก
ติดตามช่องไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนางนะครับอย่าลืมนะครับ
คุณนายเกลือจึงรีบสาธยายว่า
ไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนาง
ความจริงพ่อกับแม่มีลูกสิบสี่คน ตายไปสามจึงเหลือสิบเอ็ด
ได้เลขตัวไหนจะบอกนะครับนี่โดยเฉพาะเจ้าแมวนำโชคนี่
และน้องจำหน้าคนที่ตายได้หมดไหม คนแรกจำไม่ได้จ้ะ เพราะตอนนั้นเขาตายน้องเพิ่งจะได้ขวบ
เอาคอยรอคลิปหน้านะครับ